อย่างวันก่อนนั้นครูผอ.โรงเรียนพออยู่ไม่กี่วันก็กราดยิงที่ร้านน้ำชาก็เป็นมุสลิมเป็นเด็กอายุ11 เดือนนี่คนท้องนี่โดยที่พวกนี้คือรากหญ้าจริงๆชาวบ้านเขาทำมาหากินอ่ะเขาไม่รู้เรื่องเลยอยู่ๆนั้นมันถึงก็ยิงไม่รู้ใครมากราดยิงเขาตายหมดพอต่อมาเอายิงครูอีก เพราะนั้นก็เลยสรุปไม่ได้ว่าโจรผู้กระทำไม่รู้ใครกันแน่ แต่ทางนี้และทางนั้นอ่ะที่โรงเรียนของกะนี่ครูเขามีความกล้าหาญมากคือณตอนนี้เวลานี้พอออกมีข่าวออกมาว่าอนุญาตให้ครูต่างศาสนิกอ่ะ ทำเรื่องย้ายออกได้ช่วยราชการก็ได้แต่พวกเขาพูดกับพี่ว่า แล้วเราจะไปไหนล่ะ คือถ้าไปเราก็ต้องออกไปจากโรงเรียนบ้านพ่อมิ่งก็ไปอีกโรงเรียนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จักครูด้วยซ้ำเราไม่รู้จักชุมชนด้วยซ้ำและเราไปเราปลอดภัยหรือเปล่า ดีเราอยู่ตรงนี้ดีกว่านั่นเป็นมุมมองของครูในโรงเรียนบ้านพ่อมิ่ง ชาวบ้านยอมรับแม้กระทั่งกรรมการโรงเรียนเราก็มีท่านอุสตะท่านบาบอจากโรงเรียนใหญ่ๆในหมู่บ้านมาเป็นกรรมการให้กับโรงเรียนเราท่านผอ.ไม่เคยมีปัญหาเลย กรรมการสถานศึกษาเขาก็ยอมรับในสิ่งที่ผอ.หรือว่าครูทุกๆคนที่มาเอาความรู้มาให้กับลูกหลาน คือทำให้เด็กโรงเรียนชนบท เหมือนกับว่า ขาดทักษะ เราไม่มีความพร้อมเราไม่มีความพร้อมตรงนี้ คอมพิวเตอร์ สมัยนายกทักษิณให้ เราได้มาเราก็ดีใจพวกเราก็ดีใจแต่ไม่กี่ปีเราก็โดนเผาหมดทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งหนังสือเรียนทั้งอะไรอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ของเราหมดเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยให้มาเราก็ได้ไม่มาก ก็ต้องยอมครูก็ต้องยอมแต่ถ้าถามว่าครูต้องการอะไรตอนนี้ครูต้องการก็คือไปเยี่ยมบ้าง มีของเล็กๆน้อยๆให้กับนักเรียนไม่ใช่ให้กับครูให้กับนักเรียนเพื่อเราจะได้พัฒนาเด็กในส่วนนี้ค่ะ